สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อ มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น หมูตุ๋นใส่ด้วยกันเลย ใส่ทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะ <laughs> มาเด้อค่ะ ชามโตๆ Komm, Papa. Heute hab ich Nudel, Thai Nudelsuppe. อ๋อ ล้นเลย จะกินหมดไหมเนี่ย มาเด้อจ้าเด้อ มีเทิงเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ ก็หัวไชเท้าจ้ะ โอ้ย หิว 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 ผักก็ใส่กะหล่ำปลีนะคะเนาะ กะหล่ำปลีซอย ใส่ทั้งหมูทั้งเนื้อ มีเนื้อชายโครงอยู่ แล้วก็ใส่หมูไปด้วยนะคะ ชิมก่อน โอเค ใส่ได้ ผักเคียงก็มีปาปริก้าขาว เอ้ย แดงกับเหลือง แล้วก็อันนี้ใบเซลเลอรี่เนาะ ใบเซลเลอรี่นะคะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน มะเขือเทศก็มีจ้ะ ผักเคียงของเฮาเนาะ กินจั่งซี้ละ เช้าวันอาทิตย์ เปรี้ยวนำนะคะ บ่ใส่เผ็ดหลายจ้ะ ใส่พริกอยู่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ใส่หลายเนาะ มันเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ ต้มตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้า <laughs> นี่ก็เป็นชิ้นเนื้อชายโครงเนาะ ลืมใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นอยู่ในตู้ช่องฟรีซอยู่ ไม่ได้เอามาใส่ ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นจ้ะ คำโตๆ อากาศลดแล้วเด้อค่ะ อยู่เยอรมัน วันนี้ก็อยู่ น่าจะอยู่สัก 13 องศาเนาะ ฝนตก ซดน้ำ มีแฮงจ้ะ โอ้ เห็ด ว่าตัดครึ่งแล้วนะเนี่ย พอเขาบานออกเขาสุกเนาะ ก้อนเบ้อเร่อเลย ชิ้นเบ้อเร่อเลย อากาศก็เย็นแล้ว อุณหภูมิลดเยอะเลย เนื้อชายโครงเนาะ มันจะหนึบๆ มีมันแทรก ได้หยังกินแน่เนาะพี่น้อง ลองดูปาปริก้าเหลือง <laughs> รสชาติหวานอยู่ เห็ดหอมเยอะเลยจ้ะ ใส่เยอะ นี่ก็หัวผักกาด เปื่อย นุ่มเลย บ่ใส่กระเทียมเจียวด้วยจ้ะ เป็นคนบ่มักใส่กระเทียมเจียวเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นๆ กินก๋วยเตี๋ยวสดฮ้อนๆ มีแฮงจ้ะ จ้ะ อันนี้ไม่ใช่ celery มันเป็นเพทาซีเลีย ใบมันจะเหมือนผักชีจีนเนาะแต่ไม่ใช่ Celery มันจะเหมือนไอ้ โหระพา แต่นี่เขาเรียกว่าเพทาซีเลียเนาะ เหลือก้นถ้วยแล้ว <laughs> เส้นหมดแล้ว นานแล้วบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่โอ้นาน 3-4 เดือนแล้วบ่ได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเนาะ เหลือก้นถ้วยแล้ว <laughs> เส้นหมดแล้วเหลือแต่ผักกับ เนื้อ เส้นก็เหลือที่ขาดๆนิดนึง กินทั้งวันจ้ะวันนี้ ทำเต็มหม้อเลย ทำทีก็ต้องกินได้สองมื้อนะจ๊ะ <laughs> มันใช้เท้าไปเปื่อยๆเนาะ อันนี้ก็เนื้อชายโครงนะคะ นี่ก็เห็ดหอม เอามาจากไทยเนาะ อยากใส่หลายปานใดก็ใส่โลด <laughs> จังใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อน้องใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ